เมื่อมาไม่มีไผใดแน่เดี๋ยว
สิบแต้มนะครับเป้าหมายคือเท่าไหร่คือร้อย
ลอยครับขาดได้เก้าสิบครับ แต่เมื่อมาไม่มีไผใดเดี๋ยว
หกกิโลนะครับจะหอด
มึงสิหา
วาปีเออเรียบร้อยนะครับสวยงาม ผู้พันกับไหนะครับ ลงไม้แหลกว่านี่ก็ใส่แล้วนะครับแต้มแรกลง ฮะตัวแรกนะครับเอาแหกหมาหน่อยก่อนนะครับ
ร้อยเอ็ดไปว่าปี
ถือว่าแห้งนะครับ ไม้แห้งประมาณสีนะครับแห้งนะครับแห้งบ่มีน้ำบ่มีหยังเลยนะครับ ใส่งามพี่น้อง
เกือบเต้งเกือบเต้ง
เอา โอ้ใส่บักเอฟเลยนะครับ เริ่มต้นไม้เส้นเสรภูมินะครับไปกินยิ่งหน่อยนะครับ
เตรียมสามครับ
เยอะ
ข้าวผัด
สู่แล้วสู่ไหวนะครับ
ฟังว่าหนาวแบบ หลังเที่ยงคืนในร่มมาหนาวปั๊บเลย
ทั้งลมทั้งหนาวพี่น้องยอมยอมนะครับว่าย่างหนูหนูลอยยัน
ได้ บ่ายสองกูกลัวกูขึ้นมาเอาหันกูก็มาอาบน้ำแล้วกูตั้งยิงเขาหน่อยนึงกูก็ออกมานี่ นี่แหละซ้ำนี่พอดีงามพร้อมนี่ มันบ่แม่นผู้หมันดอกมันอยู่น้ำฝีมือ
สวัสดีครับนี่เป็กกี้นะครับ อาจารย์แสงนะครับนี่ภาพในตำนานนะครับเนย
เที่ยวแรกครับครั้งแรกครับ
พร้อมพร้อมว่าครับวันนี้พร้อมว่านี่
เต็มร้อยครับ
ที่นี่เราออกมาแล้วครับ
เที่ยวแรกครับนี่
เออเธอแรกเลย
แม่นครับ
นี่
ต้องสามมือเดียว
นะรอบที่งานมาทุกคนนะครับขาดว่าใดนะครับคุณ มารับพันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหาพันนี้กันพี่น้อง
นี่จะทางนี้แล้ว
มารับพันนี้นะครับ
ไอ้แซ่หนู
เดี๋ยว ออกได้เป็นนะครับมือนี้นะครับ มารับพันนี้จะตั้งที่หาเมืองไม้ไปน้ำกันนะครับ
มะนาวได้เอา
นี่บ้านพันนี้นะครับ ทีมงานหลายครับนะครับ ทีมงานชุดใหญ่นะครับ
กินบ่ได้
ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ
บ่ได้ออกก็คือให้อาศัยเด้อ
มีละพันเพียบๆขึ้นไปน้ำกันนะครับวันนี้นะครับ
คือที่แนวไหน เต็มที่ครับเต็มที่
เออ อ่ะ หมูพันเวิร์ดนะครับ โอ้ยถ้ากูจะพากันไปเอาบุญนะพี่น้องเดี๋ยว ออกมาลอยเอ็ดพี่น้องมึงนี่ละ มีระดับเทียบๆไปน้ำกันนะครับ ไปพี่น้องเดินทางนะครับ ไปทั้งหมดสองสี่หกแปดเก้าสิบคนพอดีนะครับโอ้ยจัง นะทีมงานกับมุ่งหน้าออกจากเขื่องในนะครับไปจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับ นะเขาเขตร้อยเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เส้นว่าปีนะครับร้อยเอ็ดนะครับไปเส้นว่าปีนะครับ กับทีมงานนะครับกำลังตุนเสบียงเราก็กินข้าวกินน้ำนะครับเพื่อจะลงหมายนะครับพี่น้อง เริ่มออกจาก ร้อยเอ็ดนะครับเริ่มออกจากร้อยเอ็ดเฮาก็จะหายิ่งออกไปเส้นว่าปีนะครับว่าปีปทุมนะครับเฮาก็จะยิ่งยาวไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องรุ่นไปน้ำกันนะครับว่าสิหมาหน่อยหมาหลายสันใดนะครับเดี๋ยว
ไปเอานี่เอาไว้
อันนี้พ่อแม่นเข้ามาเกาตัวเนี่ย
ร้อยเอ็ดนะครับไปว่าปีนะครับเส้นถนนหลักนะครับเริ่มหมากันนะครับมันหมาพี่น้อง ไปพี่น้องมันหมานะครับ ลงไม้แรกว่านี่ก็ใส่แล้วนะครับแต้มแรกลงลงปุ๊บใส่เลยนะครับอันนี้มันหมานนะครับ ลงรอบรอบแรกนะครับเดี๋ยวมาสองแต้มนะครับโอ้โหภายใดมานะครับเดี๋ยวจะไปมึงผลงาน
แสงแสง
ปลาแสงใดมานะครับจ่าแสงคนใดมานะครับฮะมันหมานไปน้องสองแต้มแรก ฮะตัวแรกนะครับเอาแหกหมานไปก่อนนะครับ แต้มแรกแต้มแรกลงมาก็ยิงเลยนะครับ สวยงามสวยงามครับพี่น้อง เป็นยังไงครับลงไม้กิโลแรก
หนึ่งแต้มนะครับ
ได้ ได้แต้มหนึ่งนะเออหนาคือซึมแต่
หนึ่งแต้มครับ ยังคือเก่าครับยัง สารคาม เส้นร้อยเอ็ดไปวาปี
ไปไหนนะครับพอเปิดเมื่อวานวันทางทอได้พอดีเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอาจากตัวเนี่ย
อ่ะเริ่มต้นไม้ออกมาจาก เส้นร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยเอ็ดประมาณ หาโลนะครับ หาโลสิบโลถือว่าแห้งนะครับ ไม้แห้งประมาณสีนะครับแห้งนะครับแห้งบ่มีน้ำบ่มีหยังเลยนะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะครับได้หาหกตัวอยู่นะครับ แต่พอได้ถือว่าหนูบางนะครับหนูบางนะครับ ไม่ค่อยหลายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวที่มากก็จะหาไปเรื่อยแล้วพี่น้องไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวไปมุงแต้มอยู่ข้างรถนะครับ เครื่องแต้มเจ็ดแต้มนะครับ อืมปลานะครับ เป็นไงปลาห่างเนาะ
ห่างห่างตัวใหญ่บ่ได้ยิงใช่บ่หันโอ้ยตัวใหญ่จัง
อืมแต้มสองนะครับใสสวยนะครับ ผ้าหยาค่าแห้งนะครับ หนูบางพี่น้องไม่ค่อยหนานะครับแต่ก็พ่อเห็นโตนะครับเห็นโตบางๆโดนๆเห็นเถื่อนะครับ มีแต่ใส่หนีนะครับบ่มีใส่หน่อยบ่มีใส่ใหญ่แห้ง ใส่เบาๆเป็นส่วนหลายนะพี่น้องไปไปเรื่อยพี่น้องเดี๋ยวจะขามนะครับ ขามไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับไปหาหม่องชุ่มๆ หม่องที่ไม่น้ำเนี้ยนะครับพี่น้องไปเดินทางไปเรื่อยพี่น้อง
ปลานะครับที่
แต่แจ้งได้ตัวแล้วยิงยิงตัว
สองแต้มครับ
สองแต้ม
แต่ก็ปั้นแล้วทำขุมตาเนี่ย
เอ อมาทาน
สู้ต่อไปครับสู้ต่อไป
อันนี้เหรอ
สามแต้มครับ
อันนี้สามนี่สองอันนี้จักแต้มฮะ
แต้มหนึ่งครับ
แต้มหนึ่ง
อันเต็กคือเก่า
คือเก่าอาซักแล้ว
แต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่ง นี่
ยังครับ
ไปแน่งนะครับผมก็ยิงไปสองนะครับ
วันหนึ่ง
พันหนึ่งสิบแต้มพอดีนะครับ แต่ขยับไปเรื่อยนะพี่น้องเพราะว่าห่างๆนะครับ โอ้ยดูพันน่ะ
เมื่อมันมีไผได้แน่แล้ว
สิบแต้มนะครับเป้าหมายคือเท่าไหร่คือร้อย
ร้อยครับขาดอีกเก้าสิบครับ
แต่เมื่อเรามีไผได้เดี๋ยว
คือคนละตัวดี
ขาดอีกเก้าสิบครับบ่หลายบ่หลายบ่หลาย
สบายใจ
แม่นบ่
โลสองโลแล้ว สู้ต่อไปครับ มันหากินว่าซ้ำนี่ว้าว ลางว่า เดี๋ยวตัวร้องเลยวะ
อีกสิบหกกิโลนะครับจังหวัด
มึงสิหากินเพราะซ้ำนี่บ่าว
วาปีปทุมนะ <laughs> ย่างมาจนวาพี่น้องฮะ ปีนะครับ คือ ยิ่งแค่สิบกิโลแรกนะครับน้องกันแห้งหมดเลยนะครับ แห้งบ่มีหม่องหนูอยู่นะครับบ่ได้ยิงเลยนะครับได้ขี่รถอย่างเดียวนะครับ นะหลังจากที่เราไปเส้นวาปีไปนะครับ บ่มีหมายยิงนะครับบ่แม่นว่าบ่มีหนูพี่น้องบ่มีหมายยิงนะครับเราจะกลับไปเส้นพระวัดแล้วก็ยิงเข้าไปเสลภูมินะครับเข้ายโสนะพี่น้อง เข้ายโสเรามุ่งหน้ากลับทางบ้านเรานะครับตอน เอ้ยฝ่ายใส่มาแล้วนะครับ
เถือกที่แรกมันแลนมาหาไปไปน้ำหมดซ้ำ
โอ้
อีกแล้วเว้ยเจ้าไม่ใช่
เจ้าไปยิงหนูหรือมาทัศนศึกษานะครับคุณ
เดี๋ยว
เขาข้อกูบาดแม่มึงเอ้ย
จะหากินซ้ำนี่บ่าว
โอ้ใส่บักเอฟเลยนะครับ เริ่มต้นไม้เส้นเสรภูมินะครับอันนี้กันยิ่งหนึ่งนะครับ ผมก็ยิ่งหนึ่งมาหัวทีมงานที่ปล่อยลงก่อนหน้านี้นะครับ
ปืนเกือบ
<laughs> สิได้บ่ได้นะครับ <laughs> ใส่งามๆพี่น้อง
แต่ง เกือบแต่งเกือบแต่ง
เอาอันรุดบ่
เมียนครับมันห่าง
<laughs> เอา ใส่งามๆนะครับ เออเรียบร้อยนะครับ ผู้พันเบิร์ดนะครับแต้มสองแต้มสอง
เรียบร้อยครับ
ใส่สวยๆ
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะครับ ใส่บักเอฟใส่บักเอฟนะครับ อืมสวยงามสวยงาม ผู้พันกับไหนะครับ เดี๋ยว
อืม
ถือถือบ่ถือบ่นะ มันดุนเป็นกันเดียว อืมผาดผาดพี่น้องผาด
ผาดเขาผาด นั่งจอบหนู
หลายคนพูดเนาะ
พลาดเลยมัน
เออฟันนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ
ไม่มันมันตายร้องหนีพ่อ
เมื่อกี้เมื่อกี้ เรียบร้อยแล้วอุ้ย
มันขึ้นยากอีถอดดิ
แต้มที่หกนะครับ ใส่ กำลังไปหาเบานะครับ ไปกันยิ่งเลยนะครับ
เตรียมสามครับ
เดียวกันนะครับแต้มสามเป็กนะครับ โอ้ สู่ลมบ่ไหวนะพี่น้องลมแห้งนะครับตั้งแต่ตีหนึ่งมานี่ลม แห้งนะครับเขาเซเขาเซนเซรภูมิเนี่ยยิ่งแค่ สิบกิโลแรกนะครับเราจะลมมานะครับ ลมแห้งยิ่งยากนะพี่น้องเดี๋ยวห้องก็จะเดินทางกลับเลยนะครับ จะ เอาไว้โอกาสหน้านะพี่น้องเดี๋ยวห้องจะเดินทางกลับบ้านนะครับไปพี่น้อง
ช้างกับปนันดิ เข้ามาเข้าก็ยืนตรงนี้มายืนตรงนี้
เรียบร้อยนะครับ
มันหนาวเข้ามายืนตรงนี้เร็วๆ
เอ้ยหนาวครับพี่น้อง
โอ้ย
สู้แล้วสู้ไหวนะครับ <laughs>
ฟังว่าหนาวแบบ หลังเที่ยงคืนในร่มมาหนาวปั๊บเลย
ทั้งลมทั้งหนาวพี่น้องเอ้ยยอมยอมนะครับกลับดีกว่านะครับ
โอ้ย
ในหนูประมาณยี่สิบห้าสามสิบตัวอยู่ครับเดี๋ยวพาไปมึงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ หนูผลงานวันนี้นะครับเซ็น ร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับเราเดินทางไปร้อยเอ็ดนะครับ ก็ ถือว่าห่างๆนะพี่น้องเพราะว่ามันแห้งนะครับอ่ะคลิปนี้ก็มีสำนีนะพี่น้อง บรรยากาศ มามาฝิงไฟจนหอดเสาพี่น้องหนาวนะครับโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวนะครับ ไปคลิปหน้าเราจะเดินทางไปไสก็คอยติดตามกันด้วยไหมนะครับ สำหรับไม้นี่ถือว่าหนูห่างนะครับก็พอมีโตให้ยิ่งนะครับแต่ว่าบ่หลายนะพี่น้อง มาเที่ยงคืนก็ล่มไปพี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ